ข้างหลัง
หลังเข้าโอ้ยอินบอทไอ้เหี้ยอินบอท
ตาย
อินบอทมาเคลียร์แล้ว
ยัดเลยเหี้ย
อ้าโอ้ยจะตาย
อินบอท อินบอท
หมด
เตรียม
เอาเฮ้ยยิงได้ไงอ่ะ
อินบอท C H E
โห
โอ้ย speed hack ด้วย
C C C H E N 1123อ่ะ
อีเอ อ นั่นแหละ1 2 3
ไอ้เหี้ยไม่ได้อยู่ตั้งนานเลยสัตว์เอ้ยโดนเลย
อินบอท ปั๊มไม่ทันเลยอินบอท
กูตกใจเลยเหี้ย ตายคาต้นไม้เลย
เดี๋ยวมันก็โดนอินบอทยิงตายพวกเอาริมน้ำทำไมมันไม่ยิงริมน้ำอ่ะ เฮ้ย ทำไมไม่ยิงริมน้ำ
พวกเดียวกันอ่ะ
มันอยู่ไหนมันยิงเราจากไหนฮะ
ไอ้เหี้ย ข้างหลังอ่ะยิงมา
ข้างหลังจุดเกิด MMK
จาก MM อ่ะ
ยิงแล้วยิงแล้วตาย
แล้วยิงแล้ว ล่วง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 
ตายตายหนึ่งเว้ยยิง
ล่วงล่วง ยังแอบต้นไม้กันอยู่แอบต้นไม้กันอยู่
เอาไงเราเกิดริมน้ำนี่บ้าได้เลยเนี่ยลูกซองยิงตูดแม่งเก็บของหมอบออกเลยเราเอาไง ฮะ
ไอ้ผมมี
ต้องเกิด
เข้าพร้อมกันอ่ะเข้าพร้อมกันอ่ะเซกาคนละกระบอกอะวิ่งปีหาคนละคนเอ้ยอินบอดยุงหน้า
กลัวจะโดน
อุ้ยอินบอดยุงหลัง
โดนเปล่า
คือคุมของไว้ของไว้อินบอดอินบอดยุงหลังเราเนี่ยอินบอดอินบอดเห็นปะเห็นปะนั่นน่ะนั่งเก็บของอยู่วิ่งวิ่งไปต้นนู้นไปหมอบเก็บของเลย
เออใช่ใช่ใช่
เออเก็บ
มันอยู่ไหนอยู่
ไม่ได้ว่ะ
หมอบเก็บ
ริมน้ำหรือว่าอะไรอินบอร์ดอะ
มันอยู่หินมันอยู่หินมันวิ่งฉีกไปทางซ้ายไม่เก็บอ่ะหมอบเก็บหลังต้นไม้ได้เปลี่ยนมุมอ่ะ
ไม่ได้ว่ะ
มันอยู่ต้นไม้น้ำตาลนั่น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 มันแถบออกมาเห็นไหมทางขวา
แอลตายเหรอ แอลตายเหรอ
ทางซ้ายไม่ตายไม่ตายมันวิ่งพยายามจะยิงเรา มันบีบอยู่น่ะมันบีบมุมขวาเก็บแล้วออกเลยได้เท่าไหร่ออกเลย วิ่งบีบมุมขวาวิ่งกลับไปเว้ย
ตอนนี้อยู่ไหนอะตอนนี้เอลอยู่ไหนจุดเกิดแต่เอลหรือว่าอะไร
จุดเกิดริมน้ำมันวิ่งกลับไปวิ่งกลับไปหินที่ผมตาย วิ่งกลับไปตัวอินบอทวิ่งกลับไปวิ่งกลับไปหิน
หินไหนว่าหินแต่เอลหรือว่าอะไร
หินที่ผมตายอ่ะหินที่ผมคลองกันอยู่
อ๋อหินข้างล่างอะนะ
เออ มันอยู่ตรงโล่วิ่งไปไม่ถึงหินเก็บของไม่ได้ว่ะเฮีย
ไกลเลย
<laughs> สวยที่มาเอ้ยยิงแล้วยิงแล้วอย่าแหลมออกไปเยอะนะยิงได้นะอินบอทนะเก็บออกเลยได้เท่าที่ออกเดี๋ยวมีคนเกิดมาเก็บแล้วออกเลย ออกเลยแล้วก็เข้ามาใหม่เดี๋ยวผมคลองคุงคืนดูว่า
อยู่กันอยู่
มันยิงใครวะ เฮ้ยใครเกิด
แม่งยิง
จุดหินผมอ่ะวิ่งลงมาข้างล่าง
ก่อนนะต้องเอาลูกซองจับหน้านะ
อินบอทอยู่หลังโล่ตั้งโล่แล้วมันตั้งโล่มันตั้งโล่ใส่จุดเกิดเราแล้วตรงโล่เหล็กสองอัน วิ่งไปทางหินเก่าอ่ะที่เราอยู่อ่ะที่ผมอยู่อ่ะ ผิดทางวิ่งไปอีกทางนึงนั่นเห็นแสงไหมนะเออน่ะตรงโล่สองอันอ่ะ
ทำไมทางนี้มีแต่ G36 ไว้
อินบอทยิงตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตรงหินตายไม่จะเข้าชาร์จอินบอท เราคอของไว้เราคอของเก็บรีบออกดิเดี๋ยวริมน้ำเกิด คุณออกเฮ้อะได้เยอะยังน่ะเร็วออกไปแบ่งกันเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวผมก็มาเดี๋ยวผมก็มา
อินบอทหายเหลี่ยมยิงแล้วมันแถบมาแล้วแถบมาฝั่งเดิม
เกาะสของก
ออกดิออกดิแถบมาฝั่งเดิมแล้ว
ู
ออกแล้วออกแล้ว
รีบออก ออกตายก่อนนะมั้ง ตายแล้วมั้งเลยเอ้ยยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว อินบอทยิงแล้วอินบอทยิงแล้วติดต้นไม้มั้งติดต้นไม้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉีกมาแล้วอุ้ยออกทัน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 เฮ้ยมันจะเอาผมเว้ยมันจะยิงผมเว้ย
ออกแล้วออกแล้วแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะยิงผม
ไหนแล้วสิ่งไหนแล้วอิมบอร์ดอะ
มันอยู่ริมน้ำเกิดริมน้ำยิงอินบอทได้เลยเร็วเร็วเกิดเร็วเกิดเกิดเกิด
ได้ ตัดอิมบอร์ดใช่ไหมมาตัด
อุ้ยสตาร์แดก8แม็กอะอยู่ตรง
เกิดริมน้
เกิดแล้วจะเกิด
เนี้ย
ำเกิดริมน้ำเร็วเกิดริมน้ำเร็วเกิดเกิดเกิด
แล้วจะเกิดแล้ว กูเกิดแล้วไอ้สัส
เกิดละเออวิ่งเลยทางหินทางหินนี่มันวิ่งมันเร็ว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 ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยวิ่งตรงไปเลยวิ่งตรงเลย
อยู่มืด
เยอะ
มัน
อยู่
ตลกดีว่ะเยอะ
วิ่งหนีแล้ว มันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีไปหินแล้วมันวิ่งหนีแล้ว
ไอ้ยิงตายเต็มเลย
มันวิ่งหนีไปหินนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะไหนกระเป๋าเออน่ะตัวนั้นน่ะตัวนั้นเนี่ย
ถึงไหนวะ ไกลเหี้ยไกลไหม
นั่นน่ะอินบอท นั่นน่ะยิงแล้ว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  หมาหยอกไก่นี่หว่าที่หมาย
ยิมบอทมากับเพื่อนเว้ย
เออมันมากับเพื่อนเพื่อนอยู่ตรงโล่เพื่อนมันเก็บของออกไปแล้ว มันไปข้างบนเว้ยมันไม่เอาแล้วเว้ยของนี้มันทิ้งแล้ว
User left your channel.
ไฟรอ
เฮ้ยผมไม่นี่เว้ยมันเห็นผมคุมอยู่มันไม่กล้าเข้าไปแล้วเว้ยไปแล้ว
ผมแม่งยิงจากไอ้นี่การเดียนเป็นเอารอเลยอะยังโหดสัตว์
เอ้ยล็อกแล้วล็อกแล้วออกมาให้มันล็อกมันล็อกจริงเว้ย แม่งเจ๋งว่ะไอะไรไอะไรแน่เลยเนี่ยแม่งออกมาให้ล็อกแม่งล็อกเลยกำลังจะยิงเลยเมื่อกี้ เก็บไม่ได้ของตรงนี้เก็บมันยิงแน่ มันอยู่หลังต้นไม้ข้างบนนะ
แม่งไม่ได้เลยว่ะได้แต่เกาะ
จริงเหรอเฮ้ยเห็นผีวิ่งตามใครมาวะน่ะ
คนหนึ่งคนมา
ได้ซิกมากระบอกหนึ่งแล้วก็
ข้างบนอ่ะตัวเปล่า
คา แล้วก็เกาะ
มันอยู่ข้างบนว่ะ
โอ้เก็บแค่นี้กระเป๋าก็เต็มแล้วอะ
มัน
ไปไหนแล้วอิมบอร์ดอะ
เฮ้ยผมขอ
อยู่ข้างบนอยู่ใครเกิดจุดเกิดผมมายิงมันได้เลย
ผมขอเยอะผมขอแม็กอันนึงดิเดี๋ยวผมจะไปยิงมัน
เห็นแล้ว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 
เกินหลัง โอเคโอเค
เก็บของนี้ก่อนนะกูไอ้สัส
ได้ DX มาได้ DX มาหกอัน
โอ้สแตง45เย็ดเป็ด
DX 6อัน
แบ่งแล้วต้องแบ่งแล้วต้องแบ่งแล้ว
สแตง38แม็กอะ
ดูให้หน่อยนะมันอยู่ข้างบนว่ามันบีบไปทางซ้ายหรือทางขวา
มันบีบซ้ายแล้วมันอ้อมซ้ายอิมบอร์ดยืนเก็บของยิงเก็บของอยู่ยิงเก็บทนายอยู่มั้ง
ไหนไหน
อยู่ข้างบนเนี่ยบนซ้ายบนซ้ายเยื้องซ้ายแล้ว
ดูให้หน่อยนะ
ต้นพุ่มอยู่ต้นพุ่มแล้ว
ถ้ามันวิ่งมาขวาบอกนะเก็บของก่อน สักครู่
เอ้ยตั้งโลไม่ได้วะตัดตั้งอีก
ของเหลือเยอะเนี่ย
เยอะดิเต็มเลยอะเกิดริมน้ำอะ
ผมเก็บไม่หมดอะ
เฮ้ยมันยิงใครมันยิงใคร เฮ้ยเอ้ยยิงกันนี่หว่ายิงกันอินบอท
ยิงบอดกันมึงยิงบอดยิงเองมั้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยนี่แม่งเป็นว่ะอินบอทตัวเนี้ยโอ้แม่งยิงเรียบเลยอะ
ยิงเรียบเซิร์ฟอะผมบอกเลยอะ
เออแม่งยิงแม่งเคลียร์เลยอะ fair fight มันคนเดียวอะในเซิร์ฟอะ รีบเก็บรีบออกนะเว้ย
กูว่าเดี๋ยว
<laughs> แม่งยิงเลย
มันไฟคนนึงมันไฟคนนึงแล้วมันไฟคนนึงแล้ว
ต้องปิวแน่เลย
เฮ้ยมีคนเกิดมาเว้ยจุดเกิดตรงนี้เว้ย
สองคนมั้ง นั่นแหละที่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ กล่องเต็มแล้วไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
บนหัว
เฮ้ยมันยิงเลยเว้ยไอ้เหี้ยแม่งเข้าตัวทองมันก็ยิงเว้ย
มันยิง
ไอ้ข้างบนไม่อินไอ้พวก ยิงเว้ยยิงเว้ยเอ้ยเอ้ยตัวทองมันก็ยิงอ่ะ
เฮ้ยผมเกิดไหนเนี่ย
เดลต้ามาเลยมันไม่ถอยแล้วถอยเข้าเมือง
ไปแล้วไอ้นั่นแม่งเลยวิ่งไล่ยินบอดเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเก็บของเก็บของมีโล่เปล่ามาตั้ง ตรงนี้หน่อยดิมาตั้งตรงนี้หน่อยดิข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยขึ้นมาตั้งตรงนี้หน่อยมีโล่เปล่านี่กองนึงอีกกองนึงเร็วเร็ว
User disconnected from your channel.
อ้าว
เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บเร็วเร็วเร็วเก็บเก็บเก็บ ไอ้เหี้ยบิ๊กลูด ยิงกันอยู่มันยิงอยู่อินวันยิงอยู่ไปไปออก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 ดีกว่าออกเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่ เฮ้ยทีนี้จะเกิด
กล่องเต็มเลยอ่ะ
โอ้ตายว่ะ
ออกออกทีนี้เกิดจุดเกิดผมอะเกิดจุดเกิดผมมันยิงตรงนั้นอะตายประมาณ3
เอา
ตัวออกดิครอบดิ
เฮ้ยแต่เอลมีคนเกิดหลังแต่เอล
ไม่ใช่ผมเคาะ
ไม่รู้ครบแล้วออก
ตัวมันลงแล้วตัดเลย มันไม่รอดแน่เลย